โอเคครับวันนี้ก็อยู่กับผม OILZACPU นะครับผมวันนี้ก็ จะมานะครับ Bingo นะครับผมเซตกาเบี้ยนคนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับมี ใบ Bingo นะครับผมแล้วก็เป็นชิ้นส่วนบิงนะครับผมแล้วก็เป็นไข่มุกนะครับ ก็ใช้ประมาณนี้นะครับผมก็จะบิงทั้งหมด3ใบให้ดูนะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับ ไอ้ที่ผมบิงไว้ก่อนหน้านะครับก็จะได้เป็นพวก เนี่ยครับเป็น สเกิร์ตข้างนะครับเป็น สปอยเลอร์หลังนะครับสปอยเลอร์หน้านะครับผมนะอันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีนะครับฟาร์มหาเงินเลยนะครับผมเป็นการหาเงินที่แบบ ดีดีมากๆเลยนะครับผม ก็คือไปวิ่งใครที่แบบวิ่ง280ยังไม่ได้ ขี้เกียจวิ่ง310ยังไม่ได้ก็ ลองวิธีนี้นะครับผมก็ เป็นวิธีที่แบบฟาร์มง่ายๆรถไม่ต้องแรงนะครับผมฟาร์มเรื่อยๆเลยนะครับฟาร์มได้ตั้งแต่เลเวล35ขึ้นไปนะครับ ก็อยู่ในเมือง35นะครับทั้งหมดนะครับมันก็จะมี ชิ้นส่วนการวิ่ง NPC ทั่วไปนะครับผมก็วิ่ง <coughs> มันมีทั้งหมด6 NPC นะครับผม NPC แรกก็จะวิ่งได้ Bingo นะครับผม ชิ้นที่2นะครับชิ้นต่อไปก็จะเป็น NPC วิ่งได้แบบชิ้นส่วนชิ้นที่1ครับชิ้นที่ส่วนชิ้นที่2ชิ้นที่3ชิ้นที่4แล้วก็ชิ้นที่5นะครับผมชิ้นที่5ผมก็วิ่งมาแค่นี้นะครับเนื่องจากว่ามันวิ่งไกลกว่าเพื่อนนะครับ มันก็แค่นี้ก็สามารถวิ่งได้ประมาณ3ใบแล้วนะครับผมก็ จะวิ่งให้ดูนะครับว่า <coughs> วิ่งยังไงนะครับผมแล้วก็ขายยังไงนะครับได้ตังค์ยังไงนะครับผมก็ผมเฉลี่ยนะครับชั่วโมงหนึ่งนะครับ ฟาร์มได้ประมาณ ต่ำๆเลยนะแบบต่ำๆเลยนะก็คือ 3M นะก็คือฟาร์มได้มากสุดก็เกือบ 10M นะชั่วโมงหนึ่งอะถ้าฟุกๆหน่อยนะเดี๋ยวนี้ก็ rate drop ก็ดีนะผมแนะนำว่า ให้รีบมาฟาร์มนะผมนะเดี๋ยวผมอธิบายมา <coughs> เดี๋ยวคลิปจะยาวนะผมเดี๋ยวผมบิงให้ดูเลยแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวเริ่มไปใบแรกเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็แบบใช้ไข่มุกประมาณ20อันนะครับ นี่นะครับไข่มุก20อันนะครับผมต้องใช้นะมันเป็นของจำเป็นนะครับแล้วก็จะบิงทั้งหมดประมาณ4แถวนะครับโอเคเดี๋ยวเริ่มบิงเลยนะครับ นี่ครับแค่นี้ก็บิงนะครับชิ้น5แบบบางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับโอเคได้สปอยเลอร์หลังนะครับได้ซ้ำนะครับตอนนี้ก็อยากได้ไฟหน้านะครับผมอยากได้ไฟหน้านะครับ อยากได้ไฟหน้าแล้วก็วิ่งนะครับผม อันแรกไม่เป็นไรซ้ำไม่เป็นไรครับผม โอเคครับรับมาครับผม นี่นะครับ ใบต่อไปนะครับผม ไข่มุก20อันนะครับ ใช้ครับผม ลุยครับผม อันนี้ต้องได้ใช้ใบที่5นะครับผมวิ่งแถวเดียวนะ อุ้ยไม่สวยเลย วิ่งโอเคใช้ชิ้นที่5ประมาณ2อันนะครับผม โอ้ได้หลังคาอีกแล้วได้ซ้ำอ่ะ หลังคามีแล้วดิ ขอวิ่งแล้วกันใบสุดท้ายนะครับผม วิ่งก็แพงสุดนะวิ่งอ่ะ ของ2อันครับผม บักอีกแล้ว อ่ะกดไปครับ ไม่รู้จะบิงหรือเปล่าเอาบิงเลยนะครับผมรอบนี้ใช้18ชิ้นนะครับได้เป็น โอ้ไฟท้ายก็มีแล้วอยากได้ไฟหน้านะครับ โอเคครับก็ ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมก็วิธีการบิงนะครับผม เป็นเซตกาเบียนนะครับผมแล้วก็เนี่ยเป็นเซตกาเบียนคนนะครับสามารถขายในตลาดนะครับอันนี้ก็ประมาณ 4-5M นะครับ อย่างอื่นก็ประมาณ 4-5M ราคาพอกันครับ 4-5M นะครับก็ทั้งหมดก็ได้ประมาณเกือบ 15M นะครับก็วิ่งมาทั้งหมดประมาณเกือบ2ชั่วโมงนะครับ ก็ 15M นะเกือบ2ชั่วโมงนะครับผม 15M นะครับผมก็ ตกชั่วโมงละ 7M นะครับต่ำๆเนี่ยชั่วโมงละ 5M อ่ะตีไป3ชิ้นเนี่ยขายแบบร้อนๆเลย 10M 12M นะ ชั่วโมงก็เกือบ2ชั่วโมงอ่ะวิ่งยังไม่ถึง2ชั่วโมงนะ ตีไปกลมๆ2ชั่วโมงก็ได้ประมาณ 12M นะครับผม ก็เฉลี่ยชั่วโมงละ 6M ดีกว่าไปวิ่ง280 310 แน่นอนนะครับผม ก็วิธีการวิ่งนะเดี๋ยวผมจะบอกจุดนะครับผมหลังจากนี้จะบอกจุดนะครับอันนี้เป็นชิ้นที่5นะครับ ผู้สัมภาษณ์งานด้วยประสบการณ์นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือจุดที่5นะครับ อันนี้คือชิ้นส่วนที่5นะอยากจะได้ชิ้นส่วนนี้นะครับ อันนี้จุดแรกนะผู้สัมภาษณ์งานนะครับด้วยประสบการณ์นะครับผมก็อันนี้เป็นชิ้นที่5นะครับเดี๋ยวไปดูต่อไปนะครับผม ถัดมาใกล้ๆกันเลยนะครับก็จะเป็นนี่ครับ ยองลีจอมพูดมากนะครับผมก็เป็นจะได้แบบได้ใบ Bingo นะครับตัวนี้นะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับชิ้นที่5อยู่ตรงนี้นะครับชิ้นแล้วก็ อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นใบ Bingo นะครับผมตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปถัดไปอีกซอยหนึ่งนะครับผม ถัดไปอีกซอยหนึ่งนะครับก็จะเป็นชิ้นที่1นะครับผมอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ นี่นะครับชิ้นที่1เป็นพนักงานนะครับขายแซนด์วิชนะครับตรงนี้เลยนะครับเป็นชิ้นส่วนที่1นะครับ ตรงนี้นะครับ ชิ้นที่5 Bingo แล้วก็ชิ้นที่1ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับเป็นพนักงานขายแซนด์วิชนะชิ้นที่1โอเคครับเดี๋ยวไปชิ้นต่อไปครับผม ถามว่าฟาร์มได้เงินดีไหมดีนะครับผมดีมากๆเลยนะครับผมยิ่งตอนนี้ rate drop แบบว่าวิ่งออกเกือบทุกรอบนะครับผมยิ่งรีบมาฟาร์มแล้วก่อนตัวก่อนโดนปรับ rate นะครับผม ก็แนะนำนะครับใครที่แบบว่า ไม่รู้ว่าจุดฟาร์มจุดไหนนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับผม นี่นะครับเป็นช่วงเวลาปิกนิกนะครับผมเป็น NPC ตัวนี้เลยนะครับ ช่วงเวลาปิกนิกนะครับก็จะเป็น drop ชิ้น3นะครับตัวนี้ตรง ตัวนี้นะครับผมก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับใกล้ๆ town เลยนะครับผม อยู่ช่วงนี้นะชิ้น3นะครับชิ้น5ตรงนี้นะชิ้น5 Bingo แล้วก็ชิ้น1ตรงนี้แล้วก็ชิ้น3ตรงนี้นะครับถัดมาใกล้กันเลยนะครับผมถัดมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเจอชิ้น4ตรงนี้เลยนะครับผมนี่ครับ เป็น Duyu หลงทางนะครับผมนะชื่อประมาณนี้นะครับตรงนี้เลยนะครับเป็นชิ้นส่วนที่4นะครับ3อยู่ตรงนี้นะ3อยู่ตรงนี้4อยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ครับ วิ่ง rate drop นี่ออกรอบต่อรอบเลยนะออกเยอะมากครับวิ่ง10รอบก็คือได้ประมาณ 8-9 อันแน่นอนนะครับ 8-9 ชิ้นแน่นอนนะครับ วิ่งรอบหนึ่งก็ประมาณ1นาทีนะครับผมช้าหน่อยก็นาทีเศษๆนะครับถ้าเร็วก็ไม่ถึง1นาทีนะครับผมแนะนำครับรีบมาฟาร์มนะครับตอนนี้ rate drop กำลังดีนะครับ นะ โอเคครับชิ้น4ครับถัดไปอีกนะครับผมเดี๋ยวไปดูชิ้นที่2กันนะชิ้นสุดท้ายนะครับผม ชิ้นสุดท้ายจะอยู่ซอยนี้เลยนะครับ เป็นชิ้นที่2นะครับผมตรงนี้นะครับ นี่ครับถึงแล้วครับผมเป็นพนักงานไก่ทอดนะครับตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรียงตามลำดับเลยก็คือนะใบ ชิ้นที่1ตรงนี้นะครับชิ้นที่2จะอยู่ตรงนี้ชิ้นที่3จะอยู่ตรงนี้4ตรงนี้นะครับใบ Bingo อยู่ตรงนี้ชิ้นที่5อยู่ตรงนี้นะครับ ชิ้นที่5กับใบ Bingo อยู่ติดกันนะครับผมตรงนี้เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ วิธีการบิงนะครับก็ตามที่ผมบอกเลยนะครับ บิงก็ประมาณนี้ได้ของประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับอาจจะได้ซ้ำกันก็ ไม่เป็นไรครับผม ถือว่าทำเซตที่2ไปนะครับ ตอนนี้เราก็ขาดไฟท้ายกับวิ่งแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเก็บไว้นะครับผมไว้วิ่งไว้บิงต่อไปนะครับผมรีบมาแล้วก่อนที่จะปรับ rate นะครับ แนะนำเลยนะครับผมฟาร์ม ชั่วโมงนึงเกือบ 10M อะนะครับฟุกหน่อยก็ 10M นะครับแบบกากๆหน่อยนะแบบขี้เกียจวิ่งอะวิ่งแบบเฉยๆอะรถไม่ค่อยแรงอะ ก็จะได้ประมาณ 3 4 5M ประมาณนี้นะครับผมไม่ต่ำกว่านี้แน่นอนครับต่อชั่วโมงนะใครว่างรีบมาเลยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครที่แบบไม่อยาก บิงตรงนี้นะครับสามารถขายชิ้นส่วนตรงนี้ได้นะครับ 150,000นะครับผมประมาณชิ้นละ 150,000นะครับ ก็สามารถขายลงตลาดได้เลยนะครับผมออกง่ายครับผมแนะนำเลยนะครับ ตั้งไว้สัก 150,000นะครับขายมาก็ 140,000ประมาณนี้แล้วกันก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยว ไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ